จากวันนั้นครับวันที่แดงเดือดครับที่ลิเวอร์พูลถล่มแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปเจ็ดประตูต่อศูนย์ก็มีเรื่องดราม่าของทางด้านแมนยูครับว่าบรูโน่ แฟร์นันด์นั้นเหมาะที่จะเป็นกัปตันทีมต่อไปหรือไม่หากในวันที่ไม่มีแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับก็เทนฮากก็ออกมายืนยันอย่างรวดเร็วว่าเขาภูมิใจที่มีบรูโน่ แฟร์นันด์อยู่ในทีมนะครับแล้วก็จะให้บรูโน่ทำหน้าที่นี้ต่อไปแม้ว่าทางแฟนบอลอาจจะมีข้อกังขาก็ตามตอนนี้สถานการณ์มันเหมือนคลี่คลายแล้วแหละเทนฮากยืนยันว่าให้บรูโน่ต่อไปแต่ว่ามันก็มีคนที่ทำโพลทำอะไรมาทางด้านของแฟนบอลว่าควรจะมีนักเตะเหล่านี้ครับเป็นแคนดิเดตนั่นก็คือแฮร์รี่แม็กไกวร์อ่ะเหมือนเดิมคนนี้ก็เป็นกัปตันทีมต่อไปอีกคนหนึ่งราฟาเอลวารานในวันที่แพ้เขาบอกเพื่อนร่วมทีมอย่าเพิ่งเข้าห้องแต่งตัวไปโบกมือไปขอบคุณแฟนบอลที่ตามมาเชียร์หน่อยนะครับอันนี้ก็ถือว่าทำหน้าที่ได้เป็นอย่างดีลุคชอนะก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วงหลังเว้นแต่ในวันนั้นแหละครับวันนั้นเล่นไม่ได้เรื่องเลยนะฮะลิซันโดมาร์ติเนสดาบิดเดเคอาร์นะครับมาคัสแรชฟอร์ดเด็กปั้นของสโมสรและฟอร์มกำลังดีมากและก็กาเซมิโร่ครับผู้มาใหม่แต่ว่าหัวใจนี่แข็งแกร่งเหลือเกินแฟนบอลคิดเห็นอย่างไรครับสำหรับแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคิดว่าควรจะเป็นใครดีหรือว่ามีตัวเลือกอื่นที่คิดว่าเหมาะสมกว่านี้อีริกเซนไหม ก็เสนอกันเข้ามานะก็พูดคุยกันได้ครับแบ่งปันความคิดเห็นกันว่าก็มีอะไรก็พูดคุยกันนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Sportbar ของเราหน่อยคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ